โปรแกรมนี้ค่ะสิ่งที่ช่วยคือลดการทำงานซ้ำแล้วก็เวลาเราทำงานแล้วเราตรวจทานตัวเลขแล้วเราสามารถดึงตัวเลขนั้นไปใช้งานต่อได้เลยเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นการคีย์ซ้ำอะค่ะมันถูกต้องแน่นอนสวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะสำนักงานบัญชีพีรดา เอซี กรุ๊ป ค่ะเราอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีบางบัวทองเนาะสำนักงานบัญชีเราอะค่ะจริงๆแล้วเน้นให้บริการแบบครบทุกเรื่องนะคะคือเริ่มตั้งแต่รับทำบัญชีภาษีงานจดทะเบียนบริการอื่นๆให้คำปรึกษาค่ะแล้วก็จุดเด่นของเราคือเน้นให้คำปรึกษานะคะแล้วก็ให้บริการที่รวดเร็วค่ะ ก็อุปสรรคที่ผ่านมานะคะของเรื่องปัญหาด้านบัญชีเลยก็คือว่าลงบัญชีเราเนี่ยค่อนข้างช้าเพราะว่าบัญชีต้องใช้ความรอบคอบเนาะพอเราใช้โปรแกรมบัญชีเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปคีย์ข้อมูลลงเว็บไซต์สรรพากรเนี่ยค่ะเราเหมือนทำงานซ้ำ2ครั้งแล้วเราก็ต้องทวน2ครั้งทำให้เวลาทำงานเนี่ยเราใช้เวลาเยอะอุปสรรคจริงๆก็คือเรื่องของเวลาเลยค่ะ จุดเปลี่ยนนะคะที่อยากลองมาใช้ PEAK นะคะก็คือจริงๆโปรแกรมแรกที่เราใช้อะค่ะเราปรับวิธีการทำงานมาหลายแบบแล้วอะค่ะแล้วก็ยังคงทำงานช้าเหมือนเดิมทีนี้พอเห็น PEAK อะค่ะซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่พัฒนาขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญคือมันทำงานได้บนออนไลน์เนาะเลยตัดสินใจทันทีเลยค่ะว่าลองใช้ดูเพราะว่าสิ่งแรกที่เชื่อเลยอะค่ะว่าน่าจะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นตอบโจทย์ปัญหาหลักของเราเลยอะค่ะ ฟีเจอร์ต่างๆของ PEAK อะค่ะที่ทางสำนักงานบัญชีคือชอบมากๆคือเราสามารถคีย์รายการหลายๆรายการพร้อมกันได้สามารถดึงรายการแบบภาษีต่างๆไปยื่นในระบบของสรรพากรได้เลยมีระบบ Payroll ค่ะที่สามารถบันทึกเงินเดือนแล้วก็ออกสลิปเงินเดือนให้กับพนักงานได้เลยสามารถออก50ทวิทุกครั้งที่บันทึกรายการจ่ายที่มีรายการหักหน้าที่จ่ายได้นะคะที่สำคัญสามารถออกรายการซ้ำสำหรับ Invoice ที่ต้องการออกซ้ำในเดือนถัดๆไปค่ะ สำหรับโปรแกรม PEAK นะคะแนะนำให้กับผู้ประกอบการในมุมของผู้ประกอบการก่อนเนาะ PEAK อะค่ะสิ่งที่ตอบโจทย์ผู้ประกอบการมากๆก็คือว่าเราสามารถทำงานร่วมกับสำนักงานบัญชีได้เพราะว่าหลายๆบริษัท SME อะค่ะที่ดูงบการเงินไม่ทันหรือไม่ก็ดูงบการเงินไม่เข้าใจแล้วก็ทำความเข้าใจกับสำนักงานบัญชีได้ยากเพราะว่าบัญชีไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้ประกอบการเท่าไหร่นักเนาะโปรแกรมนี้ค่ะสามารถทำให้ผู้ประกอบการกับนักบัญชีค่ะดูข้อมูลเป็นข้อมูลเดียวกันได้ตลอดเวลาแล้วก็ผู้ประกอบการสามารถเข้าใจตัวเลขทางบัญชีได้มากขึ้นแล้วก็ทางนักบัญชีค่ะสามารถอธิบายให้ผู้ประกอบการเข้าใจตัวเลขทางการเงินตัวเลขของงบการเงินได้ง่ายขึ้นเลยค่ะก็ถ้าในมุมของสำนักงานบัญชีนะคะสิ่งที่ช่วยสำนักงานบัญชีมากๆเลยคือช่วยเรื่องของประหยัดเวลา ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น เรามีเวลาเหลือที่จะพัฒนาด้านต่างๆของสำนักงานบัญชีที่จะให้บริการกับผู้ประกอบการได้มากขึ้น ทำให้ผู้ประกอบการดูตัวเลข ซึ่งตัวเลขนี้ค่ะสำคัญมากๆที่จะทำให้ลูกค้าเราแต่ละรายอะค่ะเอาไปใช้ประโยชน์ไปพัฒนาด้านอื่นๆของธุรกิจของเขาได้ด้วย